ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเกม The Order หนึ่งเก้า แปด
Sentinel five.
หก ตอนนี้พวกกระหัตก็พวกอัศวินทุกๆท่านนะครับ
We are on board. Acknowledged, Sir Percival.
ก็ เข้ามาอยู่ข้างบนแล้ว
Sentinel five is back and will remain available for support.
ข้างบนนี่แบบว่า อื นี่ไม่กลัวเสียวบ้างหรือเปล่าครับ บางทีเกมก็เวอร์เกินไปครับ
Thanks for the drop-off, Captain.
ดูให้ดีๆดิ คือ
Sentinel five out.
เนี่ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยตัวมันต้องแบบ
Is this your idea of easy, monsieur?
ปลิวแน่นอนอ่ะ อันเนี้ย มัน
You're a secure person.
<laughs> คือมันไม่มีลมแบบอะไรเลยอ่ะ
Move on your mark. Very well.
<laughs> อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรากำลังนั่งดู cutscene อยู่ ซึ่งตัว cutscene กับตัว gameplay เหมือนกันเดียเพราะว่ามาว่ามันใช้แบบว่า
Igraine!
คือมันเอาตัว
Lafayette!
gameplay มันคือเป็น cutscene เนี่ย ภาพสวยมากขอบอกตอนนี้เราก็ลงแล้ว อืมกระโดดเออเออเออเราตัวซ้ายนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่า ลงไปเรื่อยๆ โอ้ อืม ต้องกดขึ้นนะครับ คือถ้าไม่ไม่กดขึ้นนะ มันไม่ไปนะครับ แปลกดีเหมือนกัน มันน่าจะ คือตรงนี้มันน่าจะเป็นตัว cutscene แบบว่าเราไม่ต้องมาแบบ
Most precarious, my friend.
ไม่ต้องมาบังคับอะไรเลย นี้มาอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอ้
Giving up so soon, Marquis?
เออลงไปเร็วๆเออ
In position!
อืม ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งแล้ว ว้าว ลงไป ครับ
I'll shadow you.
อืม อ่ะ ไปเรื่อยๆ เออ กูรู้แล้วไอ้หำโอเค ไม่ต้องมาสั่งการนะครับ ติ๊กกด X กระโดด ต้องกดย้ำๆนะครับ ถ้าไม่กดย้ำๆเนี่ย มันจะแบบว่ามันมันไม่ไป <laughs> แปลกดีเหมือนกันเกมนี้คือ ไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นตัว cutscene นะ เพราะว่าเราบังคับอะไรแบบว่ามันเล็กมากอะแล้วพอมานี้มันมันกดยากเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะกระโดดไปเลยเอออืมพวกแก๊งนะครับ แก๊งดีดีดีอุ้ยดีลิเวอรี่สั่งเลยหนึ่งแปดแปดหกลงไปโอ้โอ้เอออืมแล้วนี้ต้องกดขึ้นนะครับ ขึ้นหรือขวาเดินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ถ้าไม่กดมันไม่ไปนะครับ อ่าไปแล้ว เอ่อกดค้างไปเลย เออโอ้อา
Wait.
ทางนี้ไอ้หำโอเคกูรู้แล้ว อ้าวเพสเวอร์ก็
Quickly!
มาทีหลัง ครับ
Let's get inside!
เอ้ยทุกคนรีบๆเข้าไปเร็วเข้าข้างในเลย อันนี้เป็นภารกิจบอกว่าเสี่ยงตายมากนะครับ คือไม่มีตัว safety อะไรเลย แล้วพอไม่มีตัว safety อย่างที่สุดก็คือ เนี่ย คือถ้าเราตกลงไปคือตายแน่นอนอ่ะ บอกเลย โอ้โห มาครับลงไปอึส โอ้
Stow your gear.
เรารอดปลอดภัยแล้วก็ดีแล้วตอน
Lafayette and Galahad,
เนี้ย
need to get in control of the cockpit.
ตอนเนี้ยเราก็ไปหาตัว
Understood.
ตัว ห้องควบคุม
Isabeau and I will do reconnaissance. We need eyes on the ground amongst the guests.
นะครับ ห้อง ควบคุม cockpit นะครับ ห้องควบคุมอะไรก็ ไม่รู้
And imagine me with nothing to wear. I suppose I'll have to go dress shopping.
<laughs> อันนี้เราไปไม่ออกนะครับ ต้อง คือขี้เกียจใส่ซับ อ่ะ
Rules of engagement, monsieur?
ก็ไปดู ของ channel อื่นด้วยกัน
Do what you must. I don't have time to distinguish between conspirators and the company guards.
channel นี้เอาฮาอย่างเดียวเอามันเอาโคตรๆโอเคนะ
We've worked without a safety net before.
อืม
That is true.
เดี๋ยวเชื่อ
We are commandeering the flagship of the United Dominion Police Fleet.
อืมเดี๋ยวเราเจอ อีก ครั้งหนึ่งนะคุณ พี่เออ
Questions?
อืม
Then let's move out.
เราเนี่ย เรามีภารกิจต้องทำนะคุณพี่
Sebastian, I must ask you.
เออเออ เออ
Was the old man you were talking to on Mayfair and Whitechapel?
เนี่ย มัน เกิดอะไรขึ้นกับที่ไวท์ชาเปลเหรอฮะ
The old man.
อืม
It's a long story.
มันเป็นเรื่องที่ ยาว
One that I will share with you when the time is right.
เดี๋ยวเราค่อยคุยทีหลังนะตอนเนี้ย
There's still much that I have to find out for myself. I hope you know what you're doing.
เนี่ยเดี๋ยวเราต้องหาคนบางคน อืม
It seems that the council grows wary of your Defiance. The Order is not what it once was,
มันน่าจะมีอะไรผิดปกติแน่นอนอ่ะ มันน่าจะเป็นคนแก่ๆคนนึงอ่ะ
much before.
คนแก่ๆที่แบบว่าโอ้โห
Patience, old friend.
ดูแล้วแบบมันน่าแบบ
All in due time.
น่าสงสัย แต่ไม่เป็นไร เราตามไปก็แล้วกัน โอเค ไปครับ
Remember.
จำไว้นะ เดี๋ยวนี้ก็ไปเลย โอ้ เออ เมื่อกี้
Mademoiselle has my absolute assurance I shall be as silent as the grave.
อืมว่าไงฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปกับท่านเกรเอง เออ
The path looks clear of guards.
อืม รู้สึกว่าทางเนี้ยแบบ ว่ามันเคลียร์
We should hurry. Wait for my go-ahead.
เออ เดี๋ยวเรานำหน้าเอง เออ
On me.
เอ้ย คือมึงมึงไปช้าเกินไปไหมคุณพี่
Go!
อ่า ไปเรื่อยๆแล้ว ก็ทีนี้ครับ ภารกิจเนี่ยก็ประมาณว่าเพอร์ซิวัลเนี่ยก็จะไปกับอีเกรน ส่วนเราก็จะไปกับท่านลาฟเยตนะครับ อ่า เออ โอ้โห บรรยากาศแบบสวยจริงในจริงนะครับ ดูแล้วแบบว่าคิดถึงพวกหนังแบบสมัยพวกแบบไซไฟในยุคเก่าๆ พวกแบบว่าแนวแนวพรีพีเรียดเลย
Secure the conduit and await further orders.
อะไรเนี่ยเราไปไม่ได้ครับ เราต้องไปตาม
This way, monsieur.
นี่เท่านั้น มาทางนี้นายท่าน โอเค ลงไป อืม ตรงนี้จับแล้วร้อนนะครับ จับแล้วแบบว่าคือเราแบบขึ้นสวรรค์ได้เลย
Trust me,
ทันที
not meant to fly in machines.
อืม เงียบๆเอาไว้คุณพี่ มาแล้ว เออ
Notice by the guards.
เราไม่ได้ยินอะไรเลย มึง อ่ะ มึงพามอะไรกันนะฮะ <laughs> แม่งพามกันล่ะ ทีนี้เราต้องบอกว่าจัดการแบบ <laughs> จัดการปิดสัญญาณก่อน
Progress.
ทำให้บอกว่า overload ก่อนนะครับ ตอนนี้ อ่า เปิด อือ อันนี้เป็นเครื่องมือของนิโคลานะครับ เออ โอ้โห โอ้โห ว้าว yeah อืม เดี๋ยวดิ ผลจะเกิดอะไรขึ้น เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นั่นอะไรเนี่ย
Job for a mechanic, not a guard.
มันน่าจะ มีอะไรที่บอกว่าผิดปกติแน่นอนเออ
Don't know why you even bother. Best shit my eye.
แต่เราต้องตรวจสอบดูซะละ ก็คือเหมือนว่าเอาให้หม้อแปลงเนี่ย มันโหลดไฟแบบ overload อ่ะ แล้วไฟแล้วไฟเยส ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะเจออะไรบางอย่างข้างในแล้ว เป็นเรื่องที่โอเค เรียบร้อย มาลงไป อึส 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 อืม ลาฟาเยสแม่งหล่อจริงอะไรจริงนะครับ คุณพี่ อันนี้มันพูดอะไรกันเนี่ยฮะ วะ เออ ดูแล้ว อะไรเนี่ย เออ อันนี้เราต้องจัดการแบบว่าเงียบๆ แบบว่า stalker นะครับ ต้องเดินเข้าไปย่องแล้วก็ yes yeah ตายไปเลยว้าว yeah แหม จะ จะดูหม้อแปลงเหรอไม่ได้แดกกูหรอกแหละ ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็หา หาทางที่จะลงข้างล่าง แต่หาไม่เจอเลย อืม ทางลงอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่เอง ไปโง่ตั้งนาน เอาลงไปแล้วครับ คุณพี่ ไม่มีอะไรเลย โอ้ ลงไปครับ อืม รู้สึกว่าเราจะเจออะไรบางอย่างซะแล้ว เงียบๆเข้าไว้คุณพี่อ่าไม่มีอะไรเลยว้าว อันนี้เป็นพวกเสียงตามสายนะครับที่เป็นคุยทั่วไปไม่มีไม่แบบ คือพูดง่ายๆคือจับไม่ได้สับจับไปกระเดียดจริงๆนะครับดูไปดูมาแล้วอุ้ยอะไรเนี่ยกวนตีนจริงเลยจริงว้าวก็เราลงไปล่างครับ อืมอันนี้ก็จะเข้าถึงห้องควบคุมนะครับห้องควบคุม ไอเรือเหาะ เออ
I can see three in the cockpit. The guards
รู้สึกว่ามันจะมีคนสามคนที่อยู่ตรงห้องคอกพิทอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเองคุณพี่ลาฟาเยตไม่ต้องอะไรมากมานี่ลาฟาเยตก็จะเป็นตัวล่อนะครับแล้วก็ไปตามลาฟาเยตก็แล้วกันมาโอเคยิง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 ชื่อแม่งโคตรที่เลยลาฟาเยตคือเผลอๆเย็ดเช้ากับวันเย็นแบบเหมือน <laughs> มื้ออาหารเลย อันนี้มันก็พร่ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราต้องอ่า อันนี้คือระเบิดควัน ฟังสัญญาณนะกดสามเหลี่ยม สาม สองกดละสองหนึ่งโยนแม่งเลยอุ๊สเป็นเป็นว่าโอ้โห สำลักควันนะครับ <laughs> จะระเบิดตดเข้าไปนะอ้าวยิงอะไรครับคุณพี่ อันนี้ควิกทำเวียนล้วนๆกดสี่เหลี่ยมปุ๊บอู้เอะหัวอ้าวไม่ได้แดกกูหรอกอ้าวทำอะไรฮะ คิดจะทำเงี้ยเหรอ กดโอ้กดโอ้ว้าว <laughs> โดนทีบ แล้วก็เลื่อนกดสามเหลี่ยมปุ๊บอ้าวมงโลกไปเลยฮ่าฮ่าฮ่านะแล้วก็มงโลกเดียวนี่หัวไม่แตกบ้างเลยเนี่ย สงสารนะเนี่ยดูให้ดีๆ เลย
We seize the ship in the name of liberty.
อ่า เราได้ยึดเรือแล้ว
Percival,
ในนามของอิสรภาพ
the cockpit is secure.
กโซตอนนี้เรา ยึดเรือแล้ว
Lafayette will remain at the helm. What is your status?
ตอนนี้ไฟอยู่หนึ่งเนี่ย อืม
Lord Hastings is in the vicinity of the ballroom, aft of your location.
ตอนนี้เราเทส ติ้งเนี่ยมาอยู่ใน
We'll try to get eyes on him and get here fast.
ห้องสำคัญ แล้ว รีบไปเลยแล้วเข้าโอเค
Acknowledge.
แล้วทราบ
Apprise you once I've made reconnaissance.
เออเดี๋ยวเราตามไปก็แล้วกัน จำเอา ไว้
A steady hand at the tiller at
โอ้โหนี่ห้องโคตรเหม็นเลยแม่งวันวันนี้อาบน้ำหรือเปล่าครับคุณพี่ห้องแบบคือดูหรูนะแต่เอาจริงๆอะถ้าเราแบบคือจมูกอะเหมือนหมาเนี่ยจะรู้สึกว่าแม่งห้องคนเหม็นให้ตายดิแม่ง อืมรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาแล้วคุณพี่คุณเข้ามาบ้าอะไรครับอ่ะเราต้องจัดการ stealth mode นะครับอืมอ่าเหยื่อมันเข้ามาเดี๋ยวเราต้องตามไปข้างหลังเอ้ยต้องต้องก็ตามก่อนเออ S เออสวัสดีซิกซี่เชือดคอมันเลยว้าวเย่ เย่ลูกกระเดือกหล่นไปเลยว้าว อืม รู้สึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ว้าวเพื่อนกูนี่บอกว่ามันตายไปแล้วแน่นอนอ่ะดูจากเสียงเมื่อกี้เนี่ยมันก็หมูแบบดิ้นกระเดวกระเดวแถวแถว ไอ้หม้อนรกนั่นเลยเออ ไอ้อะไรเนี่ยไม่มีอะไรครับพอไม่มีอะไรก็คือ <laughs> นี่คือความตายนะครับอ่ะก็สามเหลี่ยมปุ๊บ อันนี้ได้เวลาสลับกรครับเออ กดสอง เปิดหนึ่งครั้ง แล้วก็ lockpick ครั้งที่สอง อีกครั้งหนึ่ง lockpick เรียบร้อยเปิดปุ๊บโอ้ น่าจะมีอะไรบางอย่างแน่นอนกดสามเหลี่ยมเพราะว่ามันห้องเป็นร่องอย่างนี้ครับมันต้องมีคนแบบต้องมีคนแบบคอยตรวจตาแน่นอน
Posted sharpshooters down at Blackwall.
อืมมันมีบางคนกำลังอยู่ข้างหลังกำแพงอืมไม่รู้ไม่สนว่าว่ามึงจะพูดอะไรก็ไม่รู้มาอันนี้ต้องบอกว่า ซี คิว ซี นะครับ ซี คิว ซี แบบว่าห้ามพลาดนะแต่นิดเดียวถ้าพลาดแล้วคุณตายทันทีเกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่นถ้าเกมอื่นเนี่ยมันแบบว่าเวลาเราแบบว่าจับได้ใช่ไหมเราก็มันจะไม่โดนยิงแต่นี่คือถ้าเราจับได้คือเราตายทันทีอ่ะจริงๆเกมเนี้ยคือถ้าลองเล่นเนี่ยเออ มาครับอ่ามันมันมาแล้วอันนี้เราต้องแบบว่าใจเย็นเออมานี่ดิคุณพี่อืม ลองดูดิมันต้องคือมันเหมือนเป็นพวกเล่นเกมซ่อนแอบแบบมีการหันหลังแบบอย่างเฉียบพลันอ่ะให้ตายดิมาอืมมันก็เข้ามาเรื่อยๆเออมาสิไอ้น้องมึงมาเดี๋ยวดิแม้ส่องอะไรเนี่ยส่องหารูตูดคนอื่นเหรอฮะเออ ก็จะหาแย้ข้างล่างยังไงเนี่ยเออ มากดสามเด็บปุ๊บ มึงได้ตายมาเลย เฉือนคอแม่งเลยว้าว <laughs> แม่งโหดจริงในจริงครับลูกกระเดือกลงไปข้างล่างหนึ่งอี ลงไป เอส วิ่ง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 มันต้องมันต้องแอบอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวคนเห็น เกมนี้แม่งคือโดนจับได้คือความตายเข้ามาเยือนทันที ไม่มีอะไรแก้ทั้งนั้นอะ แล้วตายต้องแบบคือเริ่มตั้งแต่นู้นเลยครับ เราไม่อยากให้ตายถ้าตายแล้วแบบเสียเกียรติกาลฮัตหมดกาลฮัตเขาเป็นอัศวินแต่ก่อนเขาเป็นนักส่งของนะครับส่งไอ้ส่งพิซซ่าก็ the order delivery สั่งเลยหนึ่งแปดแปดหก order มันก็คือว่าสั่ง order อยู่แล้วอะเอออ่า เลยสามสิบนาทีได้พิซซ่าฟรีไปหรือเปล่า ยุคนั้นมันไม่มี <laughs> ไม่มีมอไซค์นะ <laughs> มีแต่ม้าก็เวลา เวลาส่งพิซซ่าก็ส่งผ่านแบบ ขี่ม้ากรึบกรึบกรึบ <laughs> นอกเรื่องมากเกินไปแล้วมา เราต้องลงไปเรื่อยๆครับ เออ โอเคนะหวังว่าคงจะไม่เห็นนะครับคุณพี่ก็ไม่เห็นแน่นอนก็ไม่เห็นก็ไม่เห็น เออเออลงไปอุ้ยไม่มีอะไรเลยอืมแน่ ทำเป็นทอมแอนเจอรี่เหรอฮะดูทอมแอนเจอรี่มากไปหรือเปล่าฮะไอ Rebel นรกเอ้ยมา ไปเลยไปเลยไปเลยเออ มาดิเออเข้าใกล้ๆด้วยอันนี้ต้องพยายามขยับให้น้อยที่สุดนะครับให้น้อยที่สุดเพราะเดี๋ยวมันเห็นกดสามเนี่ยปึ๊บโอ้แสงมันแสงมันเลยเมื่อฮ่าฮ่าไม่อย่าง God of War เลยอะกวนตีนจริงเลยจริงโอ้โหแทงแบบแทงแรงมากอะ นี่อย่าบอกนะว่ามันจะต้องมีฉากแบบ stealth อีกอะถ้าฉาก stealth อีกเนี่ยคือแบบว่า โอ้โหแม่งมึงจะ stealth ทำเพื่ออะไร นี่เราเล่นเกม stealth พวกแบบ Metal Gear Solid หรือไงเนี่ย นี่มัน Metal Gear Solid ในสมัยก่อนหรือไงเนี่ยฮะ มาดู บอกว่าคนจะไม่มีไอ้ที่แบบว่า stealth อีกนะครับ ผมเกลียด stealth มากขอบอก เกลียดเกมแนว stealth จริงเลยจริง เบื่อ มา ตรงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่าง อืม ดูแล้วแบบแสงรำไร มามาดู โอ้ หนังสือพิมพ์ขาย ข่าวโคมลอย เออ กูไม่ดูเว้ย ลงไป เออ อืม อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรเลย แม่งมีแต่กลิ่นเหม็นสาบของคนขี้อยู่ ต้องเข้าใจว่าข้างบนนะครับ มันไม่มีห้องอาบน้ำนะ อืม อะไรเนี่ย เข้าไปข้างในแล้ว น่าจะเป็นห้องข้างในนะครับ ตามที่ เรามอบหมายไว้ นั่นไงจริงๆด้วย โอเค เปิดมาเป็น เจ็ด Lord Hastings มาแล้วครับ ตอนนี้ Lord Hastings ลงมา เอื้อ
Percival, we have a complication.
Percival ตอนเนี้ย รู้สึกว่าเราจะมีความซับซ้อนแล้ว
Lucan is on board.
Lord Hastings เข้ามาตอนเนี้ย
What is the Knight Commander doing here?
หืม เจอครับ แล้วต้องทำยังไงฮะ
Smoothly?
Yes, Sir Lucan.
เดี๋ยวเออท่านกริคน
Quite smoothly. Should be in Portsmouth in a few hours.
อืม เดี๋ยวต้องรอประมาณสามนาที เออ
Then off to the Americas.
นะเราจะไปอเมริกากระทัด กูไม่ได้ยินว่ะ คือก็เหมือนประมาณว่า เนี่ยทำไม
Escorting rebel agent.
ทำไมไอ้นั่นอะมาวะ ลูคัสอะเออ
Being kept out of this.
เซอร์ลูคัสน่ะ มาข้างๆลอร์ดเฮสติงเลย มันต้องมีอะไรเนี่ยบางอย่างแน่ๆครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บอกเลย
Understood.
เพราะว่า ตามปกติเนี่ย
I'll let you know when I have a better vantage point.
ลอร์ดเฮสคือคนที่อยู่ใกล้ๆลอร์ดเฮสติงเนี่ย มันจะแบบว่ามันเป็นพวกอัศวินเหมือนกับเรา แต่ว่าทำไมไปอยู่ คือไม่ได้ไปทำภารกิจกับเราด้วยล่ะ เราต้องนี่ครับ ต้องคุ้มกันลอร์ดเฮสติงแล้วก็เซอร์ลูแคทให้ได้นะครับ ว้าว จะทำยังไง ต้องแอบครับ อืม แต่สงสัยว่าไออยู่ข้างหลังกระหัสเนี่ยมันคืออะไร เราไม่รู้เลย อ้าว โอ้โห รู้เลย <laughs> มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆครับ มา ดูดิว่าเขาพกอะไรลงไป อืม เออ อ๋อ ซื้อสูตรปืน sniper แล้วก็ปืน sniper ประกอบนะฮะ อืม เก็บเสียงด้วยอะไรด้วย สุดยอดเลย เจ็ด
In position.
อ่ะ อยู่ในตำแหน่งแล้ว ตอนนี้อะไรเนี่ย เราก็